คีย์บอร์ดน่ารักน่ารัก ราคาหลักร้อย รุ่น GALACTUS จาก Neolution Esport สวัสดีค่ะ ปังปอนนะคะ วันนี้ปังปอนอยู่กับคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า GALACTUS สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง แบบค่ะ แบบแรกก็จะเป็นแบบมีสายนะคะ ก็จะมีสีฟ้าขาวแล้วก็เป็นสีม่วงดำค่ะ ถัดมานะคะ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัว tri-mode นะคะ ก็จะมีสีเทาดำแล้วก็เป็นสีขาวส้มค่ะ ซึ่งนะคะ tri-mode ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้ถึง สาม ระบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth Wireless หรือว่าเสียบสายค่ะสำหรับ GALACTUS รุ่นนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามากับไซส์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบแปด คีย์ค่ะ เป็น Mechanical Blue Switch มาพร้อมกับสีสันที่สดใสน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ขอพูดถึงตัวไร้สายก่อนเลยนะคะ แบตเตอรี่ สองพัน มิลลิแอมป์ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ Wireless สองจุดสี่ เสียบสาย Type C นอกจากนี้ค่ะตัวบลูทูธนะคะ สามารถเชื่อมต่อพร้อมกันได้ถึง สาม ตัว อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆนะคะ ใช้บลูทูธหมายเลขหนึ่งอยู่ จะเปลี่ยนไปเป็น สอง เป็น สาม กลับมาใช้ wireless ก็สามารถทำได้เหมือนกัน และขอแอบบอกนิดนึงนะคะว่าตัวไร้สายของเราเนี่ยสามารถ hot swap แบบ สาม pin ค่ะ ส่วนตัวเสียบสายนะคะ ต้องขอบอกก่อนว่าไม่สามารถ hot swap ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ สเปคที่เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี สิบเก้า โหมด Anti Ghost ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับตัวไฟ แอล อี ดี นะคะ สามารถปรับให้ช้าหรือเร็วได้ค่ะ กดฟังก์ชัน X นะคะ เพื่อเป็นการเปิดปิดไฟได้ค่ะ คีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ รองรับทั้ง Windows และ Mac ค่ะสำหรับใครที่เป็นสาย Windows นะคะ กดฟังก์ชันบวก A สำหรับใครที่เป็นสาย Mac นะคะ กดฟังก์ชันบวก S ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สงสัยว่าภาษาเปลี่ยนยังไงนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่กด Windows บวก Space Bar นะคะ หรือว่าจะกดฟังก์ชันบวกตัวหนอน แค่นี้ก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้แล้วค่ะสำหรับ GALACTUS รุ่นนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าราคาก็น่ารักเหมือนกันค่ะ ตัวไร้สายนะคะ ราคาเพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ตัวเสียบสายนะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ สินค้ารับประกัน สอง ปีจาก Neolution Esport นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ GALACTUS รุ่นนี้มีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ ไอเทมถัดไปนะคะจะเป็นอะไรนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามที่ช่อง Neolution Esport นะคะสำหรับวันนี้นะคะปังปอนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย